สำหรับโปรเจกต์รีโนเวทบ้าน นอกจากการปรับปรุงโครงสร้างแล้ว การแปลงโฉมรูปลักษณ์ของบ้านก็เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กัน และแน่นอนว่าหนึ่งในองค์ประกอบหลักที่กำหนดหน้าตาให้กับบ้าน ก็คือประตู หน้าต่าง แต่เราจะเลือกรูปแบบและวัสดุของชุดประตูหน้าต่างอย่างไรให้สวยงาม และมีฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ครบครัน วันนี้ room พามาชมตัวอย่างไอเดียจริง พร้อมฟังคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญกันครับ
บ้านเดิมหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่ถูกออกแบบเป็นบ้านสร้างนะคะถูกออกแบบตั้งแต่ตอนน่าจะเป็นยุคปลาย 80 ปลาย 90 รูปแบบลักษณะบ้านในช่วงเวลานั้นนะคะก็จะเป็นบ้านที่ค่อนข้างทึบ แล้วก็จะมีกรอบประตูหน้าต่างที่เป็นกรอบไม้เล็กๆช่องแสงน้อยๆมีเหล็กดัดอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเรามาเห็นสภาพบ้านเนี่ยโครงสร้างของบ้านเนี่ยถือว่าเป็นโครงสร้างที่ โอเคแล้วแต่ว่าเราก็ต้องการรีโนเวทที่มันให้เหมาะสมกับ ชีวิตความเป็นอยู่ของเราอะนะคะเพราะว่าจากเดิมเนี่ยเมื่อก่อนหน้านี้ที่จะย้ายมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเราก็อยู่ในบ้านที่มันเป็นหมู่บ้านจัดสรรมันก็จะมีความเงียบสงบมีความเป็น private แต่พอเราเลือกที่ตรงนี้เลือก location ตรงนี้มันเป็น location ในเมืองเป็นบ้านในเมืองสภาพแวดล้อมเนี่ยมันก็มีความสะดวกสบายในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็จะมีความวุ่นวายแวดล้อมไปด้วยสำนักงานมีออฟฟิศมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะทำยังไงให้บ้านหลังนี้มันตอบโจทย์เราที่เรายังต้องการความที่เป็น private zone ของเราอยู่ให้โจทย์สถาปนิกไปว่าเราต้องการบ้านที่มีความโปร่งโล่งสบายแล้วก็ที่สำคัญคือตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเรา
บ้านหลังเก่าอายุกว่า 3 ทศวรรษ ซึ่งดูทึบตันและมืดสลัว ได้รับการปรับปรุง โดยพยายามคงโครงสร้างเดิมเอาไว้ให้มากที่สุด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ บ้านโฉมใหม่ ที่โปร่งโล่ง และเปิดรับบรรยากาศธรรมชาติรอบบ้านได้อย่างเต็มที่ พร้อมทั้งปรับปรุงสเปซและองค์ประกอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุงบันไดให้ใช้งานได้สะดวกขึ้น หรือการตกแต่งมุมภายนอกด้วยวัสดุทดแทนไม้ที่ดูแลรักษาง่าย แต่ยังเพิ่มความอบอุ่น มีชีวิตชีวา รวมไปถึงการขยายขนาดประตูหน้าต่างใหม่ทั้งหมดด้วย แม้ว่าปัจจุบันชุดประตูหน้าต่างจะมีวัสดุให้เลือกหลากหลาย ทั้งบานกรอบไม้ หรือวัสดุโลหะอย่างเหล็กและอลูมิเนียม อีกวัสดุที่น่าสนใจก็คือ UPVC ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เนื่องจากมีความทนทานใกล้เคียงกับโลหะ แต่ในแง่ดีไซน์มีสีสัน และผิวสัมผัสให้เลือกหลากหลาย ตอบรับแนวคิดการออกแบบได้เกือบทุกสไตล์ และตอบโจทย์การใช้งานในที่พักอาศัยได้อย่างดีเยี่ยม วันนี้ room ชวนคุณมารู้จักชุดประตูหน้าต่าง UPVC จากแบรนด์ STARKE กันครับ แม้ว่าแบรนด์นี้จะนำเข้าจากยุโรป แต่ชุดประตูหน้าต่างทุกรุ่นก็ได้รับการออกแบบให้ตอบโจทย์สภาพภูมิอากาศของไทยได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังกันความร้อนได้ดีกว่าบานกรอบอลูมิเนียม ยิ่งเมื่อเลือกใช้กระจกแบบ insulate ซึ่งมีช่องอากาศตรงกลางเป็นฉนวน ก็ยิ่งช่วยกันความร้อนจากภายนอก และเก็บความเย็นในบ้านได้ดีขึ้น นอกจากนี้ตัวบานกรอบยังกันน้ำและมีการเจาะรูระบายน้ำซึ่งต่างจากบานกรอบอลูมิเนียม ที่มักตัดและเชื่อมตรงกรอบทำให้น้ำรั่วได้ง่าย อีกทั้งรอบบานจะกรุยางโดยรอบจึงช่วยกันเสียงให้ภายในบ้านเงียบสงบเป็นพิเศษ อีกเทคโนโลยีไฮไลท์คือระบบ Multi Point Lock หรือระบบล็อกหลายจุด ที่ช่วยเพิ่มความอุ่นใจในความปลอดภัยสำหรับบ้านพักอาศัยได้ดีเยี่ยม และที่สำคัญ POLYMER MASTER ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์ STARKE ยังมีบริการออกแบบติดตั้งชุดประตูหน้าต่าง ตามขนาดที่ลูกค้าต้องการด้วย จึงเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับบ้านหลังเก่า ที่กำลังจะรีโนเวทหรือการสร้างบ้านใหม่ที่มีการออกแบบเฉพาะตัวครับ
สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือในเรื่องของการที่เราได้มาเขาเรียกว่า brainstorm ร่วมกันกับสถาปนิกแล้วก็เราแล้วก็ ทางบริษัทนะคะ สิ่งที่ถูกใจมากที่สุดคือ custom made เลยให้ตรงใจว่าตรงเนี้ยเราจะเจาะช่องประตูหน้าต่าง ให้มันแบบเราจะนั่งเล่นมุมนี้เพื่อที่เรามองออกไปแล้วจะได้ไม่มีอะไรกั้นสายตา แล้วก็เราอาจจะมีห้องนั่งเล่นของเราที่เราต้องการส่วนที่กั้นห้อง เขาก็สามารถออกแบบประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่มาก <laughs> เพื่อที่จะกั้นห้องให้เราเป็นส่วนตัวระหว่างห้องทานอาหารกับห้องนั่งเล่นของเราได้อย่างเงี้ยค่ะ ส่วนหนึ่งที่เราเลือกเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการรับประกันด้วย พอเราโทรแจ้งไปเนี่ยก็ มาแบบ เขาเรียก delivery ด่วนเลย
หลายๆ คนคงอาจได้ไอเดียใหม่ที่ตรงใจ และเห็นตรงกับ room ว่าชุดประตูหน้าต่าง UPVC เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจ และตอบโจทย์สำหรับบ้านยุคใหม่ได้ทุกสไตล์ สนใจข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ โทร 02-956-1048-9 หรือว่าไปชมแคตตาล็อกสินค้าออนไลน์ได้ที่ www.thestarke.com Room Design Review ลาไปก่อนครับ และพบกันใหม่ EP หน้า